สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับเซตที่ชื่อว่า Night Dream นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นของค่ายอะไรยังไงนะคะ พอดีว่าเป็นภาษาจีนล้วนเลยนะคะ ที่ซื้อเซตนี้มาลองนะคะ แว็บแรกคือเห็นแล้วน่ารักนะคะ แว็บที่สองคือเห็นว่ามันเปิดไฟได้นะ แล้วแว็บที่สามนะคะ ที่ทำให้ซื้อเลยนะ คือราคาค่ะ ถ้าหารนะ กล่องละไม่ถึงสองร้อยเพื่อนๆ เลยอยากลองเอามาแกะดูนะคะ ว่าราคาระดับนี้เนี่ย คือคุณภาพตัวจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ละตัวเขาจะแทนด้วยสัตว์แต่ละประเภทนะคะ ส่วนตัว secret เนี่ยเขาจะเป็นกวางนะ เอาจริงๆของเล่นที่มีไฟข้างในนี่เราก็เสียวนะ กลัวแบบถ่านละลาย กลัวพังอะไรเงี้ย ก็เลยต้องรีบเอามาแกะก่อนนะคะ กลัวมันเน่าในนะ <laughs> แต่เอาจริงของเล่นที่มีไฟเราก็คงไม่ค่อยได้เปิดหรอกค่ะไฟ โอ้ยห่อมาอย่างดีเลยนะ ตัวแรกเราได้อะไรเอ่ย เป็นน้องตัวสีฟ้านะคะ เป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ อุ้ยผมอย่างสวยนะคะ แต่ว่าตัวอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะคะ อืม แต่ผมแบบอย่างแววอะ ตรงนี้นะคะที่เป็นฐานนะ เขาก็มีไอตัวกั้นฐานไว้ให้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ติดไหมเอ่ย โอ้ยติดนะคะ สวยอะ จริงๆไม่ต้องเปิดไฟก็สวยแล้วนะ กล่องที่สอง รู้สึกดีนะคะ ชอบรู้สึกว่าเออมันราคาก็ดีตัวก็สวยนะ แม้ว่าไอตัวที่ไม่ใช่ส่วนที่เป็นผมอะค่ะ แต่ว่าจะเพ้นอะไรเงี้ย ไม่ไม่ค่อยเนียบนะ แต่ก็ตามราคา ตัวนี้เขาจะเป็นหมีนะคะ งานที่ตัวไม่ค่อยประณีตนะคะ เอาไว้ดูไกลๆนะสวย เนี่ยสีแบบเขาทำไม่ค่อยดีนะคะ ตรงส่วนที่เป็นตัว แต่ผมนี่สวย ไอ้ตรงเนี้ยเห็นชัดเลยนะคะ ไอ้ที่เป็นไฟอะ ด้านหลังอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสวย เพราะมันโปร่งใสอะ มันเห็น แต่ด้านหน้านี่ยังสวย ก็ดีนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเสียดายนะ เพื่อนๆเป็นเหมือนเราไหม บางเซตที่เขาทำด้านหลังสวยอะ เวลาตั้งโชว์แล้วมันเสียดายด้านหลังอะ เพิ่งเอามาดูเทียบนะคะ กับกล่องนะ ตัวเขาก็ไม่ค่อยเหมือนนะ ที่ผมมาในกล่องเขามีเปียด้วยนะ แต่ตัวนี้เปียก็ไม่มี ผมก็ไม่ได้แสกกลางนะคะ แล้วเสื้อเนี่ย ในรูปเขาดูฟูกว่านี้ กล่องที่สาม ได้ตัวน้องสีชมพูนะคะ ตัวนี้แปลได้ว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกนะ แต่แปลใหม่บางครั้งได้คำว่าแรคคูนนะคะ เลยไม่รู้เป็นอะไรกันแน่นะ ตัวนี้ดูธรรมดานะคะ ไม่ ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ ที่หัวด้านบนเนี่ยมันเห็นชัดเลยนะ ว่าเอาติดกาวหัวกับตัวผมอะ เฮ้ย ที่เปิดมัน มันผิดด้านกว่าคนอื่นเขานะคะ แล้วเหมือนไฟไม่ค่อยดีด้วยอันนี้ เปิดไม่ค่อยติดนะคะ ไฟอ่อน แล้วตัวนี้นะคะ เทียบกับกล่องนี่คนละเรื่องเลยนะ ที่หูก็ต่างนะคะ แล้วทรงผมอะอย่างคนละตัวเลยอะ ในกล่องนี่แบบอย่างเวอร์วังอะค่ะ <laughs> กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือตัวกระต่ายนะ ดูในรูปนี่น่ารักมากเลยค่ะ มาดูของจริงกันดีกว่า ถ้าทางจะได้กระต่ายจริงๆนะคะ ไม่ได้กวางนะ อด secret นะคะ ตามฟอร์ม โอ้ย ตัวนี้สวยนะ ปอยผมตรงกลางอย่างกับห้อยไข่มุก <laughs> เหมือนตัวที่ผมสีออกฟ้าๆนี่มันจะดูเด่นอะ เปิดไฟเอ่ยได้ไหมเอ่ย สวยนะคะ ตัวนี้ชอบนะ เหมือนลายพระจันทร์ที่ผมนี่ก็ทำคนละสีกับในกล่องนะแกะครบถ้วนทั้งสี่ตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างเอ่ย แต่ส่วนตัวนะ เรารู้สึกว้าวนะ ก็เหมาะกับนักสะสมรุ่นเยาว์นะคะ เพราะราคานี่ก็พอจับต้องได้นะ วางตั้งโชว์โดยรวมสวยดีนะคะ แต่ว่าอย่าไปดูพินิจพิเคราะห์อ่ะ อย่าไปเปรียบเทียบถึงขั้นพวกป๊อปมาร์ท สำหรับตัวที่ชอบที่สุดนะคะ เป็นน้องกระต่ายนะ น่ารักมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์จ้า แอบแถมอีกนิดนะคะ สำหรับคนที่ซื้อเซตนี้เหมือนเรานะ ที่แท้ตัวใสๆอ่ะ เป็นขาขาตั้งช่วยให้ยืนได้แบบที่เพื่อนๆว่าในคอมเมนต์จริงๆด้วยค่ะ เนี่ยมันเสียบพอดีเลยนะ เออ เขาเข้าใจทำนะ คือใส่ใจลูกค้า ดีค่ะแบบนี้ แต่ตัวที่ช่วยได้มากที่สุดคือลูน่านะคะ เพราะลูน่าเนี่ย ถ้าออกจากฐานเนี่ยเขายืนไม่ได้เลยนะ มีตัวนี้ทำให้เขายืนได้ แต่ว่าตัวอื่นนะจริงๆไม่ต้องมีเขาก็ยืนได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันอาจจะแบบ ตัวแอนได้หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ โดยรวมนะคะ คอสบีนี่ทำดีนะคะ สมราคานะ อย่างเฮอร์ไมโอนี่ที่เซ็ตป๊อปมาร์ทเราอะยืนล้มอยู่นั่นอะขนาดติดไอ้แผ่นที่เป็นสติกเกอร์อะก็ปิดไม่อยู่ มีมี่เซตนี้เราก็ไม่ไหวนะคะ ไอ้แปะสติกเกอร์อะแปะแล้วเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ล้มนะคะ กะว่าเดี๋ยวต้องลองหากาวดินน้ำมันมาลองบ้างละ ตอนนี้เลยต้องวางพิงด้านหลังไปก่อนนะคะ <laughs> เพื่อนๆใช้อะไรติดกันคะ